สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเป้รถกระบะเกรด A นะครับ ชื่อนี้ช่องนี้นะครับก็คัดแต่รถสวยเกรด A นะครับ มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ กระบะ2คันนี้นะครับ เป็นกระบะไมล์น้อยหน้า Entry ปี 22 นะครับ หน้าใหม่ๆ เกลียกระปุกนะครับ เน้นบรรทุกเน้นใช้งาน ผมบอกเลยว่า 2 คันนี้สวยตอบโจทย์แน่นอนนะครับ จะใช้ต่างจังหวัดนะครับ ก็ได้ในเมืองก็ได้ได้หมดเลยนะครับ ช่วงล่างแบบใหม่ได้โฉมหน้าใหม่ไม่ตกเทรนไม่ซ้ำใครนะครับ เป็นรถที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่า2คันนี้คัดมาให้แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นยอดนิยมในเรื่องเอาไปใช้งานใช้บรรทุกนะครับ ได้เลยนะครับขนของหนักได้บรรทุกหนักได้นะครับ2คันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูทีละคันนะครับ ว่าเลขไมล์เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่นะครับ อาชีพอะไรซื้อได้บ้างและผ่อนเท่าไหร่นะครับอ่ะมาดูกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ตัว Z Edition เนี่ยตัวนี้สีขาวนะดูสีขาวกันเลย เป็นสีที่โดดเด่นนะครับ ในเรื่องของเอกลักษณ์สีนะครับเป็นสียอดนิยมนะ หน้า Entry จะเป็นหน้าหมูป่านะครับ จะเป็นสีดำเมทัลลิกนะครับ ตัดกรอบด้วยเส้นโครเมียมใหญ่ๆ แบบนี้นะครับ มาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็น multi-reflector นะครับ มีเหลี่ยมมีสันคมชัดเจนใหญ่ๆ โตๆแบบนี้นะครับ รถไร้รอยขีดข่วนนะครับ ไร้รอยขีดข่วนเลย สภาพนี้สวยๆ เดิมๆนะครับ 419,000 บาทนะครับ หายจากป้ายแดงไปแล้วนะครับ 40% นะครับ ซื้อคันนี้ไปนะมือ2ไงก็คุ้มกว่าไม่ขาดทุนด้วยและไมล์แค่30,000นะครับรถบ้านนะครับคันนี้เป็นรถบ้านนะ ผมบอกเลยรถมือเดียวนะครับราคาแต่รถสวยมือเดียวมาให้ลูกค้าเท่านั้นนะครับ ฝากระโปรง สีเดิมๆนะครับ สีเดิมไม่เคยเคลียร์นะครับ สีเดิมน็อตไม่มีขยับสักตัวนะครับรายละเอียดนะครับสเกิร์ตกันชนต่างๆ ได้มาเดิมแท้เลยจากโรงงานนะครับ เดิมแท้จากโรงงานนะครับ ฟิล์มด้านหน้าเนี่ยเป็น 40 รอบคันนะครับ กระจกเนี่ยเดิมแท้โตโยต้าเช่นกันนะครับ เดิมแท้เลยนะครับโลโก้โตโยต้าอยู่ครบ แสดงว่าคันนี้เดิมจากศูนย์นะครับ เดิมจากศูนย์เลยนะครับ แล้วก็กระจกเนี่ยจะเป็นสีดำด้านนะครับ พร้อมกับพับได้แบบไฟฟ้านะ และก็นะครับไฟเลี้ยวมีมาพร้อมให้เช่นกันนะครับ โลโก้ Hilux อยู่ครบนะครับ ด้วยเอกลักษณ์ของเขานะครับ ตัวนี้นะเป็น smart cab เปิดได้นะครับ หูจับเป็นดำด้านนะ กันรอยอย่างดีนะครับ และยางกับแม็กนะ ยางนะครับของ Bridgestone นะครับคู่หน้าดิสเบรก ABS นะครับ สภาพเดิมขอบ 16 นะครับ ยางขนาด 215 นะครับ เน้นไปใช้บรรทุก เน้นใช้งานเป็น 1 ตัน 2 ตันอะไรนี้ได้หมดเลย แต่ถ้าถึง 2 ตันต้องเสริมแหนบหน่อยนะครับ รายละเอียดตัวรถยางนะครับ ดอกไม่แข็งด้วยนะครับ เพราะว่ายางเนี่ยก็เรียกว่าไม่ใช่ยางปีเก่ายางปีใหม่นะครับ ยางปี 22 เลยนะครับ แล้วก็ออกแบบมาครับพวกโช้คต่างๆครับโช้คสปริง body ต่างๆเนี่ยเอาไว้รับแรงครับ รับแรงบรรทุกได้เลยนะครับรถคันนี้ซื้อไปพร้อมใช้งานนะครับ เอาขายของตลาดนัดได้หมดเลยนะครับ ฟิล์มนะครับ 80 รอบคันนะครับ ติดมาให้ครบแล้วนะครับ ประตูนะครับเปิดมานะให้ดูเลยว่าซีลซิลิโคนต่างๆเนี่ยก็สวยเดิมคมๆนะครับ สวยเดิมคมๆเลยนะครับ รถรายละเอียดตัวรถผมบอกเลยว่าสวยเดิมแบบนี้นะครับบอกเลยว่าซื้อได้แน่นอนนะครับแอร์แบ็กฝั่งซ้ายมีให้นะครับ มีช่อง mini box ให้ด้วยนะครับ มีให้ด้วยนะ ครบเลยนะครับ เบาะผ้านะได้เป็นเบาะผ้านะครับ smart cab เปิดได้นะครับ smart cab เปิดได้นะครับหัวนงหัวน็อตไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ ซีลต่างๆเดิมหมดเลยนะครับโค้ดแผ่นเพจเดิมจากโรงงานก็อยู่ครบเช่นกันนะครับรถปี 22 นะครับจดนะครับจดปีเดือนธันวานะปลายปี 22 นะครับ 22จด23แสดงว่ารถคันนี้นะครับรถปลายปีนะ นี่ครับรถปีใหม่นี่ครับปี 22 ก็รถปี 2 ปีเองนะและดูครับ Toyota Motor Thailand นะครับนี่ Made in Thailand คันนี้เดิมแท้จากศูนย์แน่นอนนะครับบอกเลยนะครับหัวน็อตเดิมแท้ไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับนะครับ รถสภาพเดิมๆสวยๆเลยนะครับ และสภาพนะครับภายในนะครับ ผมบอกก่อนเลยนะครับว่าได้มาสวยคุ้มแน่นอนนะครับซีลต่างๆ ครบนะครับทงสนิมไม่มีขึ้นนะครับลำโพงต่างๆ อยู่ครบ4ดอกนะครับรอบคันเลยนะครับ กระบะด้านท้ายนะครับ ก็เหลี่ยมสันคมชัดเจนตัว Z Edition นะครับ ราคานี้นะครับ สเปคนี้ไมล์แค่ 30,000 โลนะครับรายละเอียดตัวรถก็เดิมๆนะครับไม่ลงไปนะต่างๆ เดิมสวยหมดเลยนะครับ สภาพเดิมนะครับ 419,000ฟรีดาวน์ผ่อนงวดละ 8,000 นะครับ 8,000 เท่านั้นนะครับ ดอกเบี้ย 3.79 เริ่มต้นนะครับ จอยสติ๊กกระจกไฟฟ้ามีให้ครบนะครับ ให้ดูนะครับ เลขไมล์นะครับ 30,400 กิโลไมล์เดิมไมล์แท้พร้อมจอนะครับแอร์อนาล็อกนะครับ แล้วก็เกียร์นะครับ 6 speed แบบนี้เลยนะครับ ราคา 419,000 ตัว NT นะครับ Z Edition นะครับ รถเชื้อเพลิงเบนซินนะ ไม่ใช่ดีเซลนะครับไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับ คันนี้จะไปไวนิดนึงนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ยาวนะครับ แต่ให้ดูก่อนเนาะ ไปตัวรถดูรอบๆนะครับ ให้ดูรอบๆก่อนเลยนะครับ ไม่มีรอยบุบรอยยิ้มนะครับ สภาพกริบเช่นกันไมล์30,000เหมือนกันนะครับ ยางจะเป็น Dunlop นะครับ จะไม่ใช่ Bridgestone นะครับ ยาง Dunlop นะครับ ปี 22นะครับ กระจกฟิล์มต่างๆ ฟิล์มก็ 60ถ้า80 รอบคันนะครับ ซีลต่างๆเม็ดโอเปนาร์คประตูอยู่ครบนะครับ เดิมครบสมบูรณ์เลยนะครับ ฝาประตูนะครับ ก็เดิมครบหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขายนะไม่มีรอยเลยนะครับ สภาพเดิมนะครับนี่ สภาพเดิมนะครับ เดิมๆเลยนะครับ หัวน็อตเดิมแท้จากโรงงานนะครับ เดิมแท้จากโรงงานนะครับแอร์แบ็กมีให้ครบนะครับ ช่อง mini box ก็มีให้นะครับ ครบเลยนะครับ ช่องเก๊ะก็มีให้เช่นกันนะครับ เก๊ะก็มีให้เบาะนะครับ เป็นเบาะผ้านะครับ เบาะเป็นเบาะผ้านะครับ ตัวนี้นะครับ เชื้อเพลิงเบนซินเนาะก็ ตัว Z Edition นะครับ เป็นรถกระบะที่น่าใช้คันหนึ่งนะครับ ตัวเตี้ยนะครับ เน้นบรรทุกนะใช้งานนะครับจะเป็น 48 ทั้ง 2 ลูกวงลูกหมากเฟืองมันเฟืองท้ายเปลี่ยนให้หมดนะครับแหนบต่างๆ ติดตั้งมาเรียบร้อยพร้อมใช้งานครับบรรทุกได้ 1 ตันยางอะไหล่อยู่ครบนะครับเหลี่ยมสันคมชัดเจนนะครับ สภาพนี้สภาพเดิมนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ ตรงปกเลยใครอยากได้ทักมาโทรมานะครับ นี่ครับรถปี 22 นะครับไมล์34,000 โลนะครับ เชื้อเพลิงจริงๆก็คือเป็นดีเซลนะผมขออภัยที่พูดผิดด้วยนะครับ เมื่อกี้น่าจะเขียนสคบผิดนะครับรถเชื้อเพลิงเป็นดีเซลนะ โอเคครับคันนี้ 419,000นะครับ ฟรีดาวน์นะครับงวดละ 8,000 เท่านั้นนะครับสนใจคันไหนนะครับทักมาโทรมานะครับ คันนี้น่าจะเขียนสคบผิดนะเดี๋ยวผมแก้นะครับรถมันเป็นเชื้อเพลิงดีเซลทั้งหมดนะครับกระบะเนาะถ้าเบนซินก็กินน้ำมันแย่เลยนะครับดีเซลมันถูกกว่านะครับตัวนี้ปี2ไมล์30,000 โลสนใจคันไหนทักมาโทรมา Z Edition นะครับเป็นตัวที่นะครับน่าใช้นะครับน่าใช้เลยนะครับปีใหม่นะครับไมล์น้อยๆสภาพดีๆที่แบบนี้นะครับไม่ต่างจากป้ายแดงครับประหยัดไปเลย 300,000 400,000 บาทนะครับ เอาเงินตรงนี้นะครับผมบอกเลยต่อให้ผ่อนนะครับให้ผ่อนยังไงก็ไม่ถึงราคาป้ายแดงนะครับถูกกว่าอยู่แล้วนะครับคุ้มกว่านะครับนี่ถึงเป็นตัวเลือกรถกระบะมือสองนะครับ สวยๆน่าใช้ผมเก็บนะครับผมเก็บรายละเอียดเรื่องของพวกริ้วรอยให้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่โครงสร้างเดิมการันตีไม่มีเสียหายแน่นอนใครสนใจนะครับกระบะ2คันนี้ทักมาโทรมาหาเป้นะครับมีโปรขับฟรี90วันให้นะครับดอกเบี้ยพิเศษ 3.79 เท่านั้นนะครับสนใจดูรถนะครับเสรีไทย68ทักมาโทรมาได้เลยนะครับอาชีพนะครับขอรายได้สัก 15,000 ขึ้นไป 15,000 16,000 สลิปเงินเดือนหรือเกษตรกรนะครับที่มีไร่มีที่ครับซักนะครับซัก10ขึ้นไร่10ไร่ขึ้นไปมีงบดาวยิ่งดีเลยครับสนใจคันไหนทักมาโทรมานะครับ0947894848ครับวันนี้เป้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ